ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto ช่องของคุณสำหรับรีวิวที่ละเอียดและน่าเชื่อถือเกี่ยวกับยานยนต์ เครื่องบินและเทคโนโลยีการขนส่งล้ำสมัยจากทั่วโลก เรามุ่งมั่นในการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่เข้าใจง่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยี หรือผู้ชมทั่วไปที่สนใจเรื่องราวของยานพาหนะ Unique Auto พร้อมเสิร์ฟเนื้อหาที่ให้ทั้งความรู้และความบันเทิง สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการอากาศยานที่น่าจับตามองของประเทศไทย นั่นคือ RTAF-5 รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทยในด้านศักยภาพ และความสามารถในการพึ่งพาตนเองทางด้านการป้องกันประเทศ เครื่องบิน RTAF-5 เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศไทยกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ โดยมีเป้าหมายให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบภายในปี 2026 เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการป้องกันทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน และการฝึกนักบินโดยจะเข้ามาทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่เริ่มเสื่อมสภาพ และช่วยเสริมสร้างความสามารถในการป้องกันประเทศให้ทันสมัยยิ่งขึ้น RTAF-5 ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินรบยุคที่ 5 ประเภทขับไล่เบา ซึ่งหมายความว่ามันจะมีคุณสมบัติที่ล้ำสมัย เช่นเทคโนโลยีล่องหนอวิโอนิกสมัยใหม่และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ตัวเครื่องจะใช้การออกแบบเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ โดยการใช้รูปทรงเหลี่ยมวัสดุดูดซับคลื่น และการเก็บอาวุธภายในลำตัวแม้ว่าอาจไม่สามารถเทียบเท่าเครื่องบินล่องหนอย่าง F-22 หรือ F-35 ได้เต็มที่แต่ก็เพียงพอที่จะลดโอกาสถูกตรวจจับและมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่า ในส่วนของเครื่องยนต์ RTAF-5 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนสมัยใหม่เพียงเครื่องเดียว ซึ่งให้สมรรถนะสูงพร้อมกับความประหยัดเชื้อเพลิง สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง และมีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการต่อสู้ในระยะประชิด และการหลีกเลี่ยงการโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม โดยจะมีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สูง ทำให้สามารถบังคับเครื่องได้อย่างว่องไวและตอบสนองได้ดี ห้องนักบินของ RTAF-5 จะมาพร้อมกับระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หรือที่เรียกว่า Glass Cockpit ซึ่งประกอบด้วยหน้าจอมัลติฟังก์ชัน แผงควบคุมแบบดิจิทัล และอาจรวมถึงหน้าจอแบบสัมผัสนักบินจะสามารถควบคุมเครื่องบิน และเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบแสดงผลบนหมวก Helmet Mount Display ซึ่งช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ต่อสถานการณ์และการตัดสินใจในระหว่างภารกิจ ระบบอวิโอนิกของ RTAF-5 คาดว่าจะมีเรดาร์แบบ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีความแม่นยำสูงและสามารถต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี นอกจากนี้ยังจะมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบตรวจจับอินฟราเรด และระบบสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถทำงานร่วมกับหน่วยอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสงครามเครือข่าย อีกหนึ่งจุดเด่นของ RTAF-5 คือแนวคิดการออกแบบแบบ modular ซึ่งหมายความว่าสามารถเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์และอาวุธที่ติดตั้งได้ตามลักษณะภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนโดยจะสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธนำวิถีระยะกลางลูกระเบิดนำวิถีและปืนใหญ่ขนาดเล็กสำหรับการรบในระยะไกล ซึ่งจะทำให้ RTAF-5 เป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นและคุ้มค่าสำหรับการใช้งานในระยะยาว การพัฒนา RTAF-5 ยังเป็นการแสดงศักยภาพของประเทศไทยในเวทีอุตสาหกรรมการบิน ถือเป็นการส่งเสริมความสามารถในการผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ ลดการพึ่งพาจากต่างชาติ และยังอาจเป็นก้าวแรกขององค์การส่งออกเครื่องบินขับไล่ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการเครื่องบินราคาประหยัดแต่มีสมรรถนะดี การผลิตเครื่องบินลำนี้จะเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทไทยหลายแห่งกับพันธมิตรต่างประเทศ โดยส่วนประกอบหลักจะผลิตในประเทศ ขณะที่ระบบบางอย่างเช่นอวิโอนิกหรือเครื่องยนต์อาจนำเข้าจากต่างชาติ เพื่อให้มั่นใจว่า RTAF-5 มีมาตรฐานในระดับสากลและพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ขั้นตอนการทดสอบการบินของ RTAF-5 จะเริ่มต้นด้วยต้นแบบสำหรับทดสอบระบบการบิน โครงสร้างและการติดตั้งอาวุธ หากผ่านการทดสอบในทุกด้านก็จะเข้าสู่การผลิตจริงและประจำการในฝูงบินของกองทัพอากาศต่อไป ในด้านการซ่อมบำรุง RTAF-5 จะถูกออกแบบให้มีระบบตรวจวิเคราะห์ที่แม่นยำ สามารถดูแลรักษาได้ง่ายและรวดเร็ว ลดเวลาในการจอดซ่อมและเพิ่มอัตราการใช้งานต่อวัน ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจต่อเนื่องและยืดอายุการใช้งานโดยมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม RTAF-5 ยังถูกออกแบบให้รองรับการรบในระบบสงครามเครือข่าย ซึ่งหมายความว่ามันจะสามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับเครื่องบินไร้คนขับ หน่วยภาคพื้นดินและกองทัพเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์จะทำให้ภารกิจต่างๆ มีความแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น ในแง่ของสิ่งแวดล้อม RTAF-5 จะมีการเลือกใช้วัสดุที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย พร้อมกับระบบระบายความร้อนและการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเพิ่มความคุ้มค่าทางยุทธศาสตร์ โครงการพัฒนา RTAF-5 จึงไม่ใช่เพียงการสร้างเครื่องบิน แต่คือการลงทุนในอนาคตของประเทศ เป็นการส่งเสริมการวิจัยนวัตกรรมและการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศ หากประสบความสำเร็จมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอากาศยานที่ล้ำหน้ากว่าในอนาคต ทั้งในภาคทหารและพลเรือน แม้ว่าเราจะยังต้องรอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมรรถนะจริงของเครื่องบินรุ่นนี้ แต่ RTAF-5 ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความมุ่งมั่นและศักยภาพของประเทศไทยในการก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตอากาศยานที่ทันสมัย ขอบคุณที่รับชมการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบิน RTAF-5 รุ่นปี 2026 หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอากาศยาน รถยนต์และเทคโนโลยีการขนส่งล้ำยุคอย่าลืมกดติดตาม Unique Auto เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไปขอบคุณและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า